การถอนตัวของอิซัคเปิดทางให้เอคิติเก้เป็นตัวหลักของลิเวอร์พูล แฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนี ตัวเลข ห้า เป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการหลีกเลี่ยงในการเจอกับไอน์ทรัค แฟรงค์เฟิร์ต แต่แทนที่จะแพ้เป็นนัดที่ ห้า ติดต่อกันในทุกรายการ ทีมของอาร์เน่ สล็อตจบสตรีกแพ้ด้วยชัยชนะ ห้าหนึ่ง ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ซึ่งตอบคำถามส่วนใหญ่ที่ถูกตั้งต่อแชมป์พรีเมียร์ลีก ส่วนใหญ่แต่ไม่ทั้งหมด สล็อตคงยินดีที่เห็นฟลอเรียน วิร์ตซ์การเซ็นสัญญาค่าตัว ร้อย ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ทำสองแอสซิสต์ในชัยชนะอันเด็ดขาด และเป็นค่ำคืนที่โดมินิก สโบสไลและเคอร์ติส โจน พิสูจน์ว่าลิเวอร์พูลสามารถมีแดนกลางที่ทำงานได้ดี แม้จะมีผู้เล่นตัวรุกที่ใช้ตัวรบมากมายในสนาม แต่ในขณะที่ข้อดีของชัยชนะที่แสนสบายซึ่งจบสตรีกแพ้ สี่ นัดติดต่อกันนั้นชัดเจน ข้อเสียของฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลที่เดชแบงค์พาร์คคือ การหายตัวไป สี่สิบห้า นาทีของอเล็กซานเดอร์ อิซัค การเซ็นสัญญาค่าตัว ร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ที่เป็นสถิติอังกฤษ ซึ่งถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งโดยเฟเดริโก คีเอซาอ้างถึงปัญหากล้ามเนื้อขาหนีบ หลังจากแสดงผลงานที่น่ากังวลและไร้ประสิทธิภาพ สล็อตกล่าวเมื่อวันศุกร์ก่อนหน้า ก่อนพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองหนึ่ง ที่แอนฟิลด์ว่าอิซัคไม่มีข้อแก้ตัวเรื่องฟอร์มและความฟิตอีกต่อไป หลังจากช่วงปรีซีซั่นที่วุ่นวาย ซึ่งเขาแทบไม่ได้ฝึกซ้อมขณะรอการย้ายจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ด
จากนี้ไปเราจะตัดสินเขาได้อย่างยุติธรรม สล็อตกล่าวเมื่อ ห้า วันก่อน แต่หลังจากเลือกนักเตะทีมชาติสวีเดนลงตัวจริงแทนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในการเจอกับไอน์ทรัคกุนซือลิเวอร์พูลก็รู้สึกขอบคุณอูโกเอ็กคิติเก้การเซ็นสัญญาค่าตัว หกสิบเก้า ล้านปอนด์จากทีมแฟรงก์เฟิร์ตในช่วงซัมเมอร์ ที่ก้าวขึ้นมาทำประตูอีกครั้ง ขณะที่คู่หูแนวรุกชื่อดังกว่ายังคงล้มเหลว อเล็กซ์ต้องออกเพราะรู้สึกเจ็บกล้ามเนื้อขาหนีบ สล็อตบอกผู้สื่อข่าว หวังว่าจะไม่หนักมาก ตอนนี้อิซัคยิงได้เพียงหนึ่งประตูจาก แปด นัด และอาจต้องพักข้างสนาม แต่เอคิติเก้ยิง หก ประตูจาก สิบสอง นัด และเป็นนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสที่ดูเหมือนดาวเด่น ตัวหลัก หรืออะไรก็ตามที่คุณอยากเรียกกองหน้าที่พร้อมส่งมอบผลงานเมื่อถึงเวลาคับขัน เมื่อลิเวอร์พูลตามหลัง ศูนย์หนึ่ง จากประตูของรัสมุส คริสเตนเซนในนาทีที่ ยี่สิบหก เอ็กคิติเก้คือผู้เปลี่ยนเกมด้วยประตูตีเสมอสุดงดในอีก เก้า นาทีต่อมา ใช้เวลาเพียง เจ็ด วินาทีระหว่างที่แอนดี้โรเบิร์ตสันส่งบอลออกจากกรอบเขตโทษของลิเวอร์พูลจนถึงบอลเข้าประตูของไอน์ทรัคหลังจากเอ็กคิติเก้แสดงความเร็วและความนิ่งที่น่าทึ่งก่อนยิงผ่านทีมเก่าของเขา นั่นคือการจบสกอร์ของกองหน้าระดับสุดยอด ซึ่งเป็นสิ่งที่อิซัคได้ทำเพียงแฟนเท่านั้น แต่ภายใน สี่ นาทีหลังจากประตูของเอ็กคิติเก้ลูกโหม่งของเวอร์จิลฟานไดค์ทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำและพวกเขานำ สามหนึ่ง ในช่วงพักครึ่งจากลูกโหม่งอีกครั้งของอิบราฮิมาโกนาเต้อย่างไรก็ตาม ประตูของเอ็กคิติเก้คือตัวกระตุ้นปฏิกิริยา ซึ่งเปลี่ยนค่ำคืนที่ย่ำแย่ให้เป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมสำหรับลิเวอร์พูล ประตูในครึ่งหลังจากโคดี้คักโป และเซอร์โบสไล ซึ่งทั้งคู่เกิดจากวิทส์ทำให้ได้ชัยชนะที่ขาดลอย แต่หากลิเวอร์พูลยิงได้ เจ็ดถึงแปด ประตู ก็คงไม่เกินเลยสำหรับทีมของสล็อต อย่างนั้นก็ตามไอน์ทรัคเล่นได้แย่ และช่องว่างของระดับฝีมือระหว่างทั้งสองทีมนั้นชัดเจน ดังนั้นแม้ว่าลิเวอร์พูลจะได้รับความมั่นใจจากการชนะและการจบสตรีกแพ้ แต่บทพิสูจน์ที่แท้จริงว่าพวกเขาได้ผ่านช่วงสะดุดไปแล้วหรือไม่ จะเกิดขึ้นเมื่อพวกเขาไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ แต่มาตรฐานของคู่แข่งจะไม่สำคัญสำหรับลิเวอร์พูล สล็อตถึงกับบอกว่าคู่แข่งเลือกใช้แท็กติกที่ทำให้ทีมของเขาได้เปรียบ เราสามารถกดดันคู่แข่งได้ สล็อตกล่าว แต่ในเกมล่าสุดเราไม่สามารถทำได้ เพราะบอลต้องลอยอยู่ในอากาศตลอด แน่นอนว่าที่เบรนท์ฟอร์ดบอลจะลอยอยู่ในอากาศแน่นอน เพราะเป็นทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องการใช้ลูกตั้งเตะ ดังนั้นการตัดสินลิเวอร์พูลต้องรอจนกว่าจะถึงตอนนั้น หากพวกเขาสามารถรับมือกับสิ่งที่รออยู่สุดสัปดาห์นี้ และหากเวิร์ตซ์สามารถนำฟอร์มจากแฟรงก์เฟิร์ตไปใช้ในเวทีที่ท้าทายกว่าของพรีเมียร์ลีกได้ ชัยชนะครั้งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ลิเวอร์พูลกำลังตามหา เวิร์ตซ์ได้รับเวลาและพื้นที่ในการเจาะแนวรับของไอน์ทรัคและเขาใช้ประโยชน์จากมัน แต่การที่เขาถูกนาธาเนียลบราวน์กระแทกจนเสียบอลได้ง่าย ก่อนที่ทีมเจ้าบ้านจะทำประตูแรก เป็นภาพสะท้อนของปัญหาที่เขาเจอในพรีเมียร์ลีก ซึ่งเขาพบว่าความแข็งแกร่งทางกายนั้นยากลำบาก เวลาจะบอกว่าเวิร์ตซ์ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้หรือไม่ เช่นเดียวกับลิเวอร์พูลทั้งทีม แต่อย่างไรก็ตาม บางครั้งชัยชนะคือสิ่งเดียวที่สำคัญ ไม่ว่าจะเจอกับคู่แข่งใดก็ตาม หากการคว้าชัยอย่างง่ายในแฟรงก์เฟิร์ตเป็นการปลดล็อกให้สล็อตและทีมของเขา สตรีกแพ้ของพวกเขาจะถูกลืมไปในไม่ช้า แต่ลิเวอร์พูลต้องต่อยอดจากชัยชนะนี้ เพื่อพิสูจน์ว่ามันไม่ใช่แค่รุ่งอรุณที่หลอกลวง